สวัสดีค่ะแม่ขวัญจ้ะ มา สดค่ะ
มามาดู
สดสด YouTube อย่างเดียว
เออเออไม่เป็นไรมา
เมื่อก่อนมันไลฟ์พร้อมกันได้นะ YouTube กับ
เหรอ
Facebook ใช่
เดี๋ยวนี้เขาให้จ่ายตังค์
ถือก
เออเออมามาเหงามา
น้องน้อยบอกน้องน้อยเหงาค่ะ
น้องน้อยเลยชวนป้าขวัญมาเก็บเห็ดนี่มาดูดิแล้วก็เนี่ย
ฉ่ำหรือยังแห้งอยู่เลย
แห้งแต่มันก็ได้เก็บเล่นอยู่ มันฝนลงนิดเดียว
อุ้ยเยอะอยู่นะคะดู
มันก็ใหญ่อยู่นะดูดิ
แล้วทำไมไม่
อ๋อไม่เห็นก้นบัน
กด ดูนะทุกคน
อย่างนี้นะ
เออ
มันก็ขาใหญ่มากอะดูดิ
อืมใช่ถูกขาใหญ่อ่ะ
ดูดิป้า หมุนเป็นนัง
เนี่ยหันหลังมาเก็บด้วยนะโอ้โห
มันใหญ่อยู่นะ
อืมใหญ่ใหญ่ใหญ่
อืม
แต่ยังแห้งอยู่นะคะ
อืม
ฝนหัวก็ตกแล้วค่ะสวัสดีค่ะคุณกัญญาพัฒน์สวัสดีจ้าบอกสวัสดีแม่ขวัญน้องน้อย
สวัสดีค่ะมาเด้อเก็บเห็ดแกเหงา
โอ้โอ้
มันเหงากันเลยชวนกันมาเก็บเห็ดฝนตก
ฝนตกนะคะมื้อนี้บ่ค่อยมีผู้ใดไปมาป่านะเพราะว่า
เห็ดราคาบ่ดี
เห็ดมันเบา
อืม
มันมันบ่คุ้มที่สิเก็บมันเบาแห้ง
อันนี้เหงาก็เลยออกมาซื้อ
อันนี้เหงาเก็บเพราะว่าอากาศบ่มีแดดเลยนะทุกคน
เห็นหนูเก็บป่ะนี่
เก็บเลยค่ะอากาศบ่มีแดดนี่เป็นโรคซึมเศร้ากันนะ
นั่นต้องหาแนวเห็ดแหม
อืม
อุ้ยอันนี้น่าต้มยำต้มข่าไก่
อืม
อ่ะดูรายการโทมัสส่งลิงก์รายการเขาเอาเห็ดไปต้มข่าไก่เห็ดอันนี้แหละ
อืม
เขาบอกส่งลิงก์มาเออน่ากินดีเอาแทคคอนเทเลนล่ะไปทำต้มใส่เมนูต้มข่าไก่บอกเออเดี๋ยวจะไปเก็บมากินดอกมือใดที่เอาถังน้อยๆเข้าไปหาเลือกเก็บเห็ดดอกน้อยๆไปต้มข่าไก่ก็จะกินเดี๋ยวล่ะ
เพราะว่าเมื่อนี้เขาบอกว่าเห็ดจะขึ้นราคานะคะบ่รู้ว่าสิขึ้นซ้ำใดแต่ว่ามื้อนี้คนเก็บเห็ดบ่เข้าป่านะเพราะว่าฝนตกมืดมืดมืดมือมืดครึ้มอ่ะเมื่อเช้านี่ตื่นมามืดตึ๊บอ่ะตื่นกี่โมงวะ
เราต้องลงไปข้างล่างแหละ
แปดโมง ถูกค่ะข้างล่าง
ที่เรา
ที่เราเก็บประจำ
นี่เอาบุญเนี่ยอ่ะโห
นี่ แม่ทำเอาขนมให้หนูสองเม็ดเห็นไหม ถ้ามันไม่ไหม้ยังสิเขาก็บ่เอานะทุกคนใหม่ๆดำๆ
อันเนี้ยมันซุ่มเหรอเด็ก
ช่วงฝนตกเริ่มฝนเริ่มตกลิ้นตั้งแต่เมื่อคืนนะ
เนี่ย มันอันอยู่ในหยาเนาะ
มันอยู่ในหญ้ามันยังซุ่มอยู่
เรื่องไหนยังซุ่มเหรอเด็ก
ซุ่มแล้วก็ดอกใหญ่อยู่นะคะทุกคน
เฮ็ดหยัง
ช่วยพี่น้อยเก็บเห็ด
มึงเนี่ยยังได้อยู่เด็
อุ้ยเขาบอกทั้งพูดโลหกสิบ
อ้ามาหาไปขายเนี่ย
<laughs>
ส่งไปขายเนี่ยอยู่ใส่ทั้งไหน
วาด วาดทั้งใดค่ะทั้งใดคุณกัญญาพัฒน์ทั้งใด น่าจะบ่น่าเกินโลสามหานะแม่ขวัญว่า เมียน่ะฝนลิ่นลิ่น สวัสดีค่ะคุณอ้วนตุตะ คุณ นัชชิตาสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกผู้ทุกคน
ผัดกะเพรากระแซบเด้นี่
กะเพรากะแซบต้มยำกะแซบ สวัสดีค่ะคุณนิพาพร ทำอะไรลีโอ หนูทำอะไรลูก หลานชายมันจะขุดขี้ดิน
โอ้บอก
อืม
อุ้ยป้าดูนี่ ไปทางไหน
ไปทางนี้แหละเขาก็เดินน้ำ น้ำคู่รถนี่ไง มันก็แห้งแท้
เต็มเลยเป็นกอเป็นแผงเลยเนี่ย
เออมันแห้งไหม
นี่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 อู้มาดู
เป็นแผงเหมือนกันนี่
โอ้ใต้ใต้กอหญ้านี่เต็มเลยอ่ะ ทำไมช่วงที่มันขึ้นเราไม่มาเก็บวะ
นี่นะทุกคนเป็นแผงเป็นกองสินะ
เออ
โอ้นู่นนี่นู่นนี่นู่นนี่
ถ้าถ้าวันนั้นเรามาเก็บเนาะช่วงที่ไตกับอีแห้งอ่ะ
นั่นนี่
ดูดิ
อืมช่วงนั้นก็น่าจะโอเคอยู่
ดูดิแห้งตายหมดเลยอ่ะ
เออ ฝนตกลงมาหัวก็ตกมือเดียวเห็นแล้ว
พุ่นเดี๋ยวป้า ตรงนู้นเยอะกว่าอีกอุ้ยตรงนู้นอุ้ย
ไหนตรงไหนเยอะกว่า
นี่ตรงนี้เยอะ
ของน้อยเยอะกว่าอีกเลย
นี่ดูสิเต็มเลย
นู่นนะทุกคน
แล้วนี่ก็แบบว่า เป็นกอตั้งแต่ตรงนู้นนะ
บ่ทั้งไงทั้งนวงพากันย่างหนีเห็ดได้บ้าง ทั้งไงทั้งนองพากันย่างหนีเห็ดได้บ้าง
มันยังชื้นมันยังชื้นอ่ะ
อุ้ยในนี้ดอกใหญ่มากน้อย
ไหน
นั่นนะทุกคน เป็นแผงแผง สวัสดีค่ะคุณนิพา ขอบคุณมากค่ะมามามานี่
เนี่ยดูดิเนี่ยเต็มเลย
เออนั่นแหละ
เออปีนี้มันเยอะว่ะเนี่ยดูดิมันชื้นเก็บได้ ในตรงไหนดอกใหญ่
มันชื้นแล้ว
ใส่โทรมาวะ
ไอ้โทมาเนาะ
ใครโทรมานะ เราเขามันเป็น
เห็นไหมก็เป็นแผงๆอย่างเงี้ยนะทุกคนเห็ดดำ
เป็นกอเลยป้า
ชื่นนะอากาศทุกคน ครึ้มอย่างนี้เลย มื้อเช้านี่เจ็ดแปดโมงนี่มืดตึ๊บเลย ฝนตกลิ้น ฝนตกลิ้นแต่มื้อเช้านะ
นี่ป้าลงมาน่ะเต็มเลย ตายา อุ้ยดูสิ
แล้วมียุง
เต็มเลย
คือมีเมี่ยงครับ ไม่รู้ป่ะ ทำไมมีทั้งแมงมีทั้งยุงคะ
โอ้ยก็ได้ดอกน้องหน่อยอุ้ยดูเต็มเลยใต้ต้นไม้อุ้ยป้ามันเก็บได้อยู่เนาะมันชื้นอยู่เนาะ
อืมหนักอยู่นะ
หนักอยู่ ญาติมองมีเงินซื้อเป็ดแหม
<laughs> อะไรแห้งเหรอ
มาต่อ
ว้าคือได้ราคาดีแต่ค่ะโลหกสิบ ทั้งนน โอ้ยทั้งยุงทั้งแมงตอมเต็มอยู่ทุกคนจ้ะ
แต่เขาไม่ทำอะไรให้
บ้านนี่แห้งๆนี่ใช่ค่ะ แห้งๆแล้วนะมันก็ไม่ได้นะ ขอบ ถ้าแห้งแล้วขอบมันก็จะดำนะ เขาไม่เอานะขอบดำนะ
เอ้า พากันหนีเห็ด
นี่พ่อกันย่างหนีเห็ดนะไอ้ายก็น้องคู่นี่นะ เห็ดหลายเป็นอากาศนี่ มัน แห้งแท้ บ่จังสิแห้งแห้งอะแห้งแห้ง
มันต้องมีใบผักชีไอผักหอมฝรั่ง ผักแพรวแล้วก็ผักชีฝรั่งอย่างนี้
เดี๋ยวฝากเงินสดไปกับน้องน้อยก็ได้นะ ได้ไหม
ได้ ป้าค่อยให้ก็ได้มีเงินสด ป้าบอกว่า จะฝากเงินสดไป บอแล้ว มึงอย่ามาว่าให้กูได้ยินว่า
เก็บ
วันนี้ก็ไปแวะไง
เห็ดเก็บกับน้องน้อยเมื่อนั้นว่าอย่าเอาไปสนคือเขา
กลับเห็นอย่างว่าบ้านมึง
เขาขากางเกง ขากางเกงกันน้ำ สรุป กางเกงขาดตูดนะ ไถคักนะไถ <laughs> ย่ำนางอะไถไป ตอดไปเพิ่นตอดไป โอ้ย ของกับหัวขาด มันจอบร้อยแต่ขนมโคตรมาเลย รูดซิปปิดไว้น้ำ ตัดออกหน่อยบ่ได้เด้อค่ะอันนี้มันติดหญ้ามอดนี่ติดน้ำขาน้ำนี่นะ เปื้อนสกปรกนะ เราก็เลยตัดออกหลายเติบนะ อืมจังสิก็บ่ได้นะเปื่อย แต่ว่าเห็ดเหลืองราคาโอเคอยู่นะโลละเก้าสิบนะบ่รู้เขาจะขึ้นบ่ แต่ว่ามันบ่ค่อยงามไงเห็ดเหลืองหนานี่ มันบ่แต่ว่ามันบ่มี มันบ่งามแต่ว่ามันบ่มีเขาก็ต้องเอา ถึงบ่งามถึงราคาดีนะ ก้อนหนานี่จังสิเปื่อยนะบ่เอานะ ก้อนหนานี่โลละห้าสิบนะช่วงมันแบบเยอะมากๆช่วงมันหลายๆนะเห็ดเห็ดเหลืองโลห้าสิบ ห้าสิบก็ขึ้นมาเจ็ดสิบแล้วก็ขึ้นมาเก้าสิบนะ สวยยากระดอก โอ้ข่อยสิย่างไปเรื่อยนะเห็นบ่เหลียวเห็นบ่เจ้าเหลียวเห็นบ่ อยู่ใต้หญ้านะ อย่ามาขุดกระเป๋าไอ้แม่มันเลย ฝนลงเม็ดอีกแล้วนะทุกคน ฝนตก ฝนตกใส่หัวพ่อแพะพ่อแปะนะตอนนี้นะ เยอะนะพวกเราเนี่ย ขี่รถเงี้ยมันจะข้างอยู่เทิงใบนะทุกคนเอ้ยเทิงดอกนะ หมวกดอกนะฮะก็ต้อง เขย่าเขย่าออกหน่อยนึง เขาเรียกขาใหญ่นะ ไม่ว่ากะ โอ้ อ้า บักนาย ตีนเย็นเย็น ตีนลูกไส้ กอหลังยี่แม่ ยี่แม่ก็เลยเสือเปิดก็เลยเย็นนะทุกคนเห็นปะ ลูกไส้เกาะหลัง เสือแม่ขวัญ หลังปืดนะ ก็เลย ตีนเย็นๆก็เลยถือหลังเย็นเจี๊ยบเลย แล้วอุณหภูมิกะ เอาอย่าขุดปานนั่น ได้ยินไหม ขุดจริงจังกับชีวิตปานนั่น เขาว่า ขุดปะได้แม่มีซิบนี่ฮะ อ่า ปิดไว้ก็สลานไส้มันเจ้าหลอยนะ อึ๊บ มาเท่านี้ มันเป็นพืชแต่ดอกเขาใหญ่นะ ดอกใหญ่ก็น่าเก็บ
เดี๋ยวมาเห็นอะเป็นดอกโอโป้อยู่
ก็เลยมาเอาดอกโอโป้หันว่าถิ่มซุ้มแห้งๆนะ
พูดดูขาสิ เสียดายมันเบา
โอ้แกงสดอร่อยเลย อยู่ทางไหนเนาะนอนนอนนอ
เห็ดเหลืองโลละสองร้อย
อ๋อตอนแรกลงถึงยี่สิบเจ็ด ช่วงนี้ขึ้นหกสิบป้าพระเจ้าคือขึ้นหลายทั้งผล มีเล็กน้อยนะไม่เยอะนะแถวนี้นะ เพราะว่ามันก็ปลายฤดูแล้วค่ะ ถ้าเก็บกับพ่อมีอยู่นะ ในโลสองร้อยนะ แต่น้อยไปเก็บเห็ดเหลืองไหมโลสองร้อยนี่ เออเพราะว่าอาทิตย์ที่ อาทิตย์ที่แล้วมั้งตาหน่อยว่า พ่อใหญ่หน่อยเพิ่นว่า เห็ดดำช่วงนั้นเห็ดดำลงราคาเนาะ เพิ่นก็เลยไปเก็บเห็ดเหลืองนะ
ป้า
หึ
ที่ไหน
เออถามอยู่ คุณกัญญาพัฒน์อยู่ไสน้อยอยู่เมืองไหน ที่โรงงานที่คิล
อ๋อที่เออแถวเออร์บูเหรอ
คินแวรมแลนด์
อ๋อ
อืม อืม เลิศมากค่ะราคา เนาะเขาโรงงานเลยค่ะได้อยู่ แต่พระเจ้าอยู่นี่พระเจ้ารับซื้อ เออ อยู่มอกับบ่ไหวดอกเฮ้า ทั้งนี้คนเก็บหลายไง ถ้ามีหมองขายนะโอ้ย ตลาดต้นต้นฤดูนบ่เขาซื้อแรกๆก็จะโลละเจ็ดสิบ จักมือ บ่กี่มือนะโลเจ็ดสิบบ่กี่มือ เราก็ลงเลย ลงห้าสิบห้า บ่แน่ใจว่าผ่านหกสิบบ่ น่าจะเป็น เจ็ดสิบเราก็มาลงห้าสิบห้า เห็ดเหลืองตัวนี้ มันแรงโดนน้ำละเห็ดเหลืองมันเลยบ่บ่เปื่อยนะ เนี่ยดอกมันเปื่อยเห็นบ่เด็ดเห็ดเหลืองเนี่ยดอกเปื่อย เนี่ยเปื่อย บ่ได้ เปื่อยนะ เห็ดเหลืองยังโลเก้าสิบหรือเปล่า อืม โลเก้าสิบค่ะเห็ดเหลืองค่ะ แต่ว่ากะจะ คือบางเทื่อไปพ่อเห็ดเหลืองนะทุกคน เขาพ่อกันเป็นดอนเลยนะ แต่ว่ามันเก็บได้บ่กี่ดอกไงมันมันแก่เปื่อยกันแล้วนะ เห็ดเหลืองเขาเปื่อยนะก็เลย โอ้โห ทากดำบักใหญ่เลย พระเจ้าจอด โอ้ ทุกคน ดี โอ้ขนคิงลุกขนคิงลุก โอ้พระเจ้า จอดสนิท เออ เมียนค่ะมันกระเปื่อย โอ้พระเจ้า ตื่น โอ้ย อืม โอ้โลสองร้อยสิบเลยนะน้อย แม่นค่ะ ถ้าพ่อก็จะยากยากจักหน่อยแหละ โอ้ยขอโทษขออภัยนะคะ โอ้โห ซื้อแรกๆเกือบสามร้อยเลยน้อย ป้าดพระเจ้าคือ โอ้ยจากบ้านไปโรงงานสิบโล ใกล้มากอยู่นี่ก็ไปขายกันเป็นสิบ สิบกว่าโลเลย อืม ไปห้องใหญ่ไปอยู่ทั้งผุ่น <laughs> นั่งหน่อยวะ เลิศเลย โอ้ สัญญาณบดีเลยค่ะ คลื่นไม่ค่อยดีแล้วนะจ๊ะ โอเคค่ะ มื้อนี้ก็มาเก็บเห็ดนำกันเดี๋ยวประมาณนี้ก็แล้วกันนะคะ ทำไมหน้าไม่ม้อยอย่างนั้นล่ะลูก หืม สะบัดสะบัด โอเคค่ะ มื้อนี้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะ โอ้อยากไปอยู่ทั้งพุ่นโพดโพโพดโพราคาดี อืมค่ะ โอ้ยเลิศมาก ค่ะ โอเคค่ะจังใดก็ขอให้กินข้าวแซ่บนอนหลับสำบายดีสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ ค่ะ ดูแลตัวเองดูแลสุขภาพจ้าให้ร่ำร่ำรวยรวยกันนะคะพ้อกันใหม่ค่ะ เดี๋ยวไปเก็บเห็ดต่อกันค่ะ บ๊ายบาย